ภัยพฤกษ์ที่ไร้แสงตะวัน มีเรื่องเล่าที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ เรื่องของวิญญาณอาฆาตที่ถูกกักขังในร่างพยัคฆ์มันคอยติดตาม คอยล่า และมันรอเวลาที่จะกลับคืนสู่ร่าง
มันชัดเจน มันไม่ใช่เสือธรรมดา รอยมันใหญ่กว่าเสือโคร่งถึงสองเท้า และมันมีรอยเหมือนคนยืนด้วย
ใจเย็นก่อนตะวัน เราต้องกลับไปรายงานคนอื่นก่อน
เจ้าแน่ใจเลยบุญ หมอ ผมเห็นมันกับตา เสือสมิงมันจะทิ้งร่องรอยเอาไว้ ครึ่งคนครึ่งสัตว์ มันเฝ้ามองเหยื่ออยู่เสมอครับ
คืนข้าฝัน ฝันว่ามันมาหา ใบหน้าของมัน เป็นหน้าคนที่เราเคยรู้จัก หน้าตาเหมือนไอ้ทอง ลูกบ้านท้ายหมู่บ้านนั่นแหละ
ทอง มันตายไปหลายเดือนแล้วนี่ หากมันกลายเป็นเสือสมิงจริง คาถาอาคมธรรมดาคงเอาไม่อยู่
พยัคโคจัตวา พยัคเคนะสัมพุทโธวิญญาณใดที่เข้าสิงสู่จงคลายร่างจงออกจากกาย
จุบ
หมอเสียงอะไรนั่น
มันเหมือนเสียงกรีดร้องของมนุษย์
สมาธิ ไอ้บุ้ยจุดเทียนให้ครบสามเล่ม นี่คือการต่อสู้กับดวงจิตที่ถูกสาปครับหมอ
อิมัง สัมพุทโธ ปิดประตูป่า สะกดใจพยัคฆ์
ข้าจะกลับมา ข้าจะต้องกลับมาเป็นคน ใจให้ผ่านอย่าเข้ามา
มันแรงกล้าเกินไป ไอ้บุญใช่ยันที่ข้าให้ผนึกวิญญาณมัน
พ่อแกรักกันเทวันสุขขังนะ
ยันอยู่ไหน หมอ พ่อหมอเสือสมิง มันเสือสมิงมันหายไปแล้ว หรือมัน
เสือสมิงไม่เคยจากไปไหน มันเพียงแค่รอ รอให้ความหวาดกลัวของคุณ เปิดทางให้มันกลับเข้ามา และบางทีผู้ที่ยืนอยู่ข้างคุณอาจจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว